เมษายนนี้ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการ Motor News on ที
ต่อมาดิฉันจะนำทุกท่าน มาพบวี
วีตอนนี้ ผมก็ยังอยู่นี่ครับ
คู่หูเดินทางในเมืองที่ปัจจุบัน
ในงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่สี่สิบหก
กับ Lumi หรือที่เป็น ซิลหรือมะม่วง
ซึ่งจัดขึ้นที่อาคาร Challenger หนึ่งถึงสาม
ที่ได้รับการออกแบบให้มีดีไซน์ที่กระทัดรัด
Impact เมืองทองธานีแล้วก็ที่ Impact Forum Hall สี่
มีความส มาพร้อม
นะครับ ตอนนี้ผม
ดีไซน์กว้าง
อยู่หน้าบูธฉางอันอยู่ที่หน้าบูธฉางอันนะครับนี่ครับ
ให้วิสัยทัศน์การ โนโลยีที่ล้ำสมัย รองรับการ ต่อพอได้ DEEPAL เพียงแค่คุณจองรถยนต์ DEEPAL เอส ศูนย์ ห้า DEEPAL เอส ศูนย์ เจ็ด DEEPAL แอล ศูนย์ เจ็ด และ DEEPAL อี ศูนย์ เจ็ด ภายในงานมอเตอร์โชว์ทุกท่านจะได้ลุ้นรับของรางวัลใหญ่ถึงสามรางวัลรางวัลที่หนึ่งคือ DEEPAL เอส ศูนย์ เจ็ด หนึ่งคัน รางวัลที่สองคือ DEEPAL แอล ศูนย์ เจ็ด เอส หนึ่งคัน และรางวัลที่สามคือ Changan Lumin L รวมมูลค่ากว่า สามล้านบาทค่ะ ห้า Extend Your Freedom เปิดมิติใหม่ เพิ่มอิสระในการขับขี่ โดยเทคโนโลยีที่เหนือกว่า ให้ทุกเส้นทางคุณมั่นใจไปได้ไกลมากกว่าเดิม DEEPAL ศูนย์ ห้า มาพร้อมกับ สอง เทคโนโลยีหลัก ได้แก่ บี อี วี ที่เป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถวิ่งได้ไกลถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร และใหม่กับ Super Hybrid อาร์ อี อี วี ให้คุณวิ่งได้ไกลมากยิ่งขึ้น เพียงแค่คุณชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง และเติมน้ำมันหนึ่งถัง สามารถวิ่งได้ไกลกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตร ทั้งสองรุ่นมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนล้อหลัง ให้คุณได้รู้สึกเหมือนกับขับรถสปอร์ตไฟฟ้าแบบเต็มรูปแบบ รุ่น บี อี วี มาพร้อมกับอัตราเร่งจาก ศูนย์ ถึง ร้อย ในระยะเวลาเพียงแค่ เจ็ดจุดสาม วินาที เครื่องยนต์ สองร้อยสามสิบแปด แรงม้า แรงบิด สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร Super Hybrid อาร์ อี อี วี มาพร้อมกับอัตราเร่งจาก ศูนย์ ถึง ร้อย ในระยะเวลาเพียงแค่ เจ็ดจุดเก้า วินาที เครื่องยนต์ สองร้อยสิบแปด แรงม้า แรงบิด สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร และทั้งสองรุ่นมาพร้อมกับระบบการสะเทือนช่วงล่างอิสระแบบ fine-tune ที่ออกแบบมาเพื่อถนนของเมืองไทยโดยเฉพาะ DEEPAL เอส ศูนย์ ห้า มาพร้อมกับดีไซน์ที่สวย โดดเด่น สะกดทุกสายตา การันตีรางวัลโดย ไอ เอฟ Design Award จากเยอรมนี ดีไซน์ด้านหน้าทรงปลาฉลาม มาพร้อมกับไฟหน้าที่ได้แรงบันดาลใจมาจากปีกของยานอวกาศ ดีไซน์ตัวรถกว้าง สัดส่วนสมบูรณ์แบบให้ความรู้สึกดุดันแต่สง่างาม พรีเมียมด้วยประตูกระจกแบบ frameless และมือจับประตูแบบ Electric Heated DEEPAL ศูนย์ ห้า มาพร้อมกับห้องโดยสารที่คุณสามารถเลือกได้ทั้งสองสี ระหว่างสีดำและสีส้ม พร้อมหน้าจอ Sunflower Screen ขนาด สิบห้าจุดสี่ นิ้ว และให้คุณสามารถเปลี่ยนบรรยากาศภายในห้องโดยสารได้อย่างง่ายดายด้วย Ambient Light ถึง หกสิบสี่ เฉดสี เพลิดเพลินไปกับวิวทิวทัศน์ตลอดการเดินทาง ผ่านหลังคากระจก Panoramic Glass Roof ขนาด หนึ่งจุดเก้า ตารางเมตรแบบเต็มบาน พร้อมกับม่านไฟฟ้า และยังมาพร้อมกับเบาะนั่งคู่หน้า Welcome Seat ฝั่งคนขับปรับได้ถึง หก ทิศทาง ปรับด้านหลังได้ สอง ทิศทาง ฝั่งผู้โดยสารด้านหน้า ปรับได้ สี่ ทิศทาง ปรับที่พักขาได้ สอง ทิศทาง เพลิดเพลินไปกับระบบเสียงรอบทิศทางถึง สิบสี่ ตำแหน่ง พร้อมกับเอฟเฟกต์เสียงอีก หก แบบ พื้นที่จัดเก็บสัมภาระส่วนหน้าเป็น frunk ความจุ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ลิตร ส่วนหลังจุได้ถึง สี่ร้อยเก้าสิบสอง ลิตร เพียงแค่คุณพับเบาะโดยสารส่วนหลัง สามารถจุได้ถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ลิตรค่ะ DEEPAL เอส ศูนย์ ห้า มาพร้อมกับระบบช่วยเหลือการขับขี่อัจฉริยะ เอ ดี เอ เอส แอล ทู ระบบแสดงข้อมูลการขับขี่บนกระจกหน้า เอ อาร์ เอส ยู ดี ระบบการนำทางแบบ เอ อาร์ และยังมีกล้องรอบคันด้วยกล้อง ห้าร้อยสี่สิบ องศา ให้คุณเดินทางได้อย่างมั่นใจว่าปลอดภัยมากยิ่งขึ้น พร้อมกับแอปพลิเคชันที่คุณสามารถสั่งการรถยนต์คันนี้ผ่านหน้าจอโทรศัพท์มือถือได้อย่างง่ายดายค่ะ ทุกท่านสามารถเป็นเจ้าของ DEEPAL เอส ศูนย์ ห้า ได้แล้ว ในราคาเปิดตัวเริ่มต้นเพียงแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ และนี่คือ DEEPAL เอส ศูนย์ ห้า ต่อมาค่ะ เราจะนำทุกท่านมาพบกับ DEEPAL อี ศูนย์ เจ็ด DEEPAL อี ศูนย์ เจ็ด เลือกในแบบที่ใช่กับสไตล์ที่เป็นคุณ DEEPAL อี ศูนย์ เจ็ด หนึ่งเดียวที่โดดเด่นและแตกต่างที่สุดภายในงาน กับ Multifunction เอส ยู วี ที่ตอบโจทย์ทุกการขับขี่ได้อย่างครอบคลุม DEEPAL อี ศูนย์ เจ็ด มาพร้อมกับความยาวตัวรถมากกว่า ห้า เมตร ความกว้าง สอง เมตร ดีไซน์ด้านหน้าเรียบง่ายแต่ล้ำสมัย โดยกระจังหน้าแนวยาวแบบไร้ช่องลม ภายในห้องโดยสารมาพร้อมกับเบาะคู่หน้าแบบ Zero Gravity Seat ที่สามารถปรับได้ถึง สิบสี่ ทิศทาง และยังมีระบบระบายอากาศภายในตัวทุกที่นั่ง กระจกหลังคาส่วนหลังเลื่อนเปิดได้ เพิ่มพื้นที่จัดเก็บสัมภาระได้อย่างไร้ขีดจำกัด และยังมาพร้อมกับระบบรักษาความปลอดภัย และระบบช่วยเหลือขับขี่อัจฉริยะแบบเต็มรูปแบบ ทุกท่านสามารถเป็นเจ้าของ DEEPAL อี ศูนย์ เจ็ด ได้แล้ว พร้อมกับรับข้อเสนอสุดพิเศษ จองวันนี้เลือกรับ Lifestyle Package และ DEEPAL Premium Care DEEPAL อี ศูนย์ เจ็ด รุ่น Performance All Wheel Drive ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ จองวันนี้รับประกันเพิ่มเป็น สิบ ปีหรือ สองแสน กิโลเมตรสำหรับระบบช่วงล่างถุงลม และระบบช่วงล่างอัจฉริยะค่ะ และนี่คือ DEEPAL อี ศูนย์ เจ็ด ต่อมาค่ะ เราจะนำทุกท่านมาพบกับ เอส ยู วี ที่เป็น Best Seller ภายใต้แบรนด์ของ DEEPAL กับ DEEPAL เอส ศูนย์ เจ็ด DEEPAL เอส ศูนย์ เจ็ด คือรถไลฟ์สไตล์ เอส ยู วี ไฟฟ้า ที่ผสานระหว่างไลฟ์สไตล์ของการขับขี่กับเทคโนโลยีได้อย่างสมบูรณ์แบบ ดีไซน์ด้านหน้าตัวรถกว้าง มาพร้อมกับความพรีเมียม โดยประตูกระจกแบบ frameless และมือจับประตูแบบ Electric Heated ภายในห้องโดยสารหรูหรา ซึ่งได้แรงบันดาลใจมาจากเรือยอชต์สุดหรู สะท้อนถึงไลฟ์สไตล์ที่โดดเด่นเหนือกว่าใคร และนี่คือ DEEPAL เอส ศูนย์ เจ็ด ต่อมาเราจะนำทุกท่านมาพบกับรถสปอร์ต Fastback ที่โดดเด่นในเรื่องของดีไซน์คว้ารางวัลดีไซน์ระดับโลกกับรางวัล Red Dot Design